คือมันมีช่วงที่หนูกับตูนเนี่ยดื่มหนักทั้งคู่
ดื่มหนักมาก
อืม
คืออย่างนี้
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด
ดื่มกันจนถึงเช้าถึงเช้าปุ๊บไปซื้อสองลังกลับบ้าน
อืม อืม
กลับบ้านปุ๊บนอนแล้วนั้นแช่ตู้เย็นไว้ใช่ปะตื่นมาทีบ่าย กินเลย
อืม
กินแค่น้ำเปล่าอ่ะ
เพราะมันไม่มีน้ำกิน
ไม่มีน้ำกินเพราะในตู้เย็นมีแต่เบียร์หมดเลย
มีก็คือน้ำก๊อก
อีบ้า
เปิดมาปุ๊บเปิดฝามาแม่ชนเก๋งอึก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 
มากิน ชีวิตมันก็แค่นี้ละโว้ย
ใช่แล้วก็ต่อเลยยาวพอถึงเช้าปุ๊บไปเดินไปซุปเปอร์ใหม่ซื้ออีกสองลังแช่ตู้เย็นตื่นมา
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนของพวกเธอที่แบบอ่ะฉันไม่ดื่มแล้ว
เลิก
มันโตแล้วด้วยปะ
ของหนูอะเจอโรคร้าย
อ๋อเดี๋ยวดูเขาเจอ
เย
อ่า
โลก
เอิร์กอะ
หนุ่มรู้สึกเหมือนหนู
ไม่อยากออกจากบ้านแล้ว
ไม่ค่อยชอบออกจากบ้าน
อ๋อ
ถ้าเมาแล้วชอบร้อนแก้ผ้า ยังไม่ถึงบ้านนะนั่งอีโมแท็กซี่แก้ผ้าโยนเปิดกระต่ายโยน
ทางเดียวกันเลย
โยนทิ้งด้วย
เดี๋ยว
มันเป็นบ้า
แล้วนี่เพื่อนกันน้องขิงเป็นอย่างเขาด้วยปะเนี่ย
ไม่ใช่ขิงมันมาเจนที่เจตูนหายเมาแล้ว
เมาแล้วแก้ผ้าลูก
เขามาตอนที่หนูไม่ได้เที่ยวแล้ว
เอาเก้าอี้ลงหน่อยดิเอาเก้าอี้ลงเออ
โอ้โห
ไม่ไปบัง
สัมภาษณ์หนูสองคนอยู
เอ อ
่
เดี๋ยวจานนี้ไม่ต้องกินแล้วนะเดี๋ยวของขิงนะ
โอ้
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด